เนาะ
ใช่
แล้วก็
วันที่
อ๋อ 25ศุกร์24พฤหัสยี่อ๋อสิ้นสุด22ธันวาเนาะ
รู้สึกจะ สิ้นสุด22 ธันวา
ใช่ที่ไปที่เมฆคู่กับเราอ่ะ
เออ ว่าเดือนกุมภาไปก็สิ้นสุดประมาณเดือนมีนา
วันที่
วันที่อะไรวะ วันที่10เท่าไหร่วะ
เราจะไปเอาใบรับรองแพทย์อ่ะ23มีนามั้ง
17หรือเปล่า ใช่23มีนา
ตอนแรกว่าจะไปวันพฤหัสที่หลังสอบทีนี้อาจารย์แป้นบอกเฮ้ยไม่ต้องรีบก็ได้ว่ะ
อืม
ไปก็23 22 23
อืม
อ๋อคือว่า วันที่5ทำงานแอปสันกุมภาเนาะ
เออ เออ
แล้ววันที่8เราเออวันที่8ไป
อืม
วันที่9เข้ากรุงเทพ
อืม
แล้วก็เขาเลื่อนสอนวันไหนวันที่1มีนาพี่เออเขาที่ว่าเขาเลื่อนอะไรอะ
ใช่ เออ ใช่ วันที่1
ที่ว่าวันที่2เขามีประชุมอะไรอ่ะ
ใช่แล้ว
อ๋อ เย้
นะ
อ้าวไม่หาย
กำลังอันนี้อยู่ต่อ
วันที่วากาเนี่ย
แล้ว คือ เดี๋ยวนะ เออ เริ่มเรียนฝ่าเท้า
อัง
วันที่3 ไปรถกระบะ
3 พฤศจิกาเออรถกระบะตลอดเลย
ถึงวันที่ 22ธันวาไปรถกระบะใช่ไหม
อ่า
แล้ว
พอมกราก็เข้ารถตู้เลย
อืม
มกราไอ้กุมภาเข้ารถตู้เลย
กุมภาไม่เหรอ
กุมภาดิรถตู้อ่ะ
กุมภารถตู้เรา
อืม
อืม
รถตู้ที่ว่าไอ้หน้ากากอนามัยอะไรเนี่ย
อะไรวะ
ใครอยู่พี่
ไอ้ฝรั่งอ่ะ
อ๋อ
เออ
เมฆหนึ่งร้อยที่มันลิงก์ใส่
อะไรพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานี่
อ๋อ
นายกรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ วิสตำเลสลวายตีสมนตี ไทยแลนด์อะไรเรื่อย
อืม อืม เออใช่เริ่มเรียน ตอนนั้น เห็นนะ เออ
แต่ว่าตอนขากลับอะแกไม่ได้ขึ้นทางด่วน
ที่ไหนเหรอ
ที่ขากลับอะ อยู่มีนบุรีไปถึงนี่3 ทุ่มประจำ
เฮ้ยตอนนั้นเดือนพฤศจิกาเนี่ยที่ว่าเราไปถึง3 ทุ่มอะไปมาถึง3 ทุ่ม
เออใช่
ที่ว่ารถติดอยู่ตรงรามคำแหง
ใช่แต่ว่า ทีนี้ พอวันอังคารต่อมาที่เดือนกุมภาน่ะเขาขึ้นทางด่วน
<laughs> อืม ไม่มัน เอาตอนที่ แล้วตอนที่เมฆสอบ สอบทฤษฎีเอาตอนนั้นเมฆคุยกับพี่เปิ้ลทีไรพี่ต้องขึ้นมานะเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว
ไปเวกคุยอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่นะพี่เปิ้ลไม่ได้
พี่เปิ้ล
เอาทีนี้พี่ต้องมานั่งข้างเมฆตอนไหนไม่รู้อะไร
อ๋อคุยอะไรเขาสอนอยู่ดิ
อุ้ย
เดี๋ยวจะโดนตี
โอ้ย
เหี้ยดังยากทอ
เออพี่ต้องขึ้นมาตอนไหนไม่รู้เลยตอนเราสอบ
เออดิ
เฮ้ยตอนนั้นเราเก็บเคสเช้าบ่ายเก็บเคสเช้าบ่ายไม่ใช่เหรอพี่ว่า ใช่ไหม
เออ
อืม
ต่อย่างต่อย่าง
แล้ว แล้วเอฟสันเรามาเริ่มเราไปสิ้นสุด เดือนมีนาวันที่เท่าไหร่วะวันที่10โอ้เมษาเนาะที่เมฆจะกลับบ้านอะเนาะ
อืม อืม
ตอนนั้นเมฆกลับบ้านวันไหนวะวันที่เท่าไหร่ ที่ว่าผู้สูงอายุมานวดอ่ะ
อ๋อวันที่10
เมฆกลับเที่ยงเนาะ
อืม ใช่
แล้วเมฆนวดใครว่าตอนเช้าอ่ะที่ว่า
เออ นวดไอ เออพี่เมย์
พี่เมย์ห้
เออห้อง
อง ห้องไหน
ห้องสอง
แล้วใครนวดพ่อของแม่อ้อยวะ พี่ออฟป่ะ
ใคร เออ
ที่หัวตึงเหรอ
เออดิ
อันนี้อากงครับ
เติบเติบ ไม่มีอะไร
แล้วก็อะไรอีกวะ แล้วไม่ก็ได้ฟังร้องเพลงอีก
แล้ว เออไอ้โตตะวัน
เออจริงเหรอ
อยู่ไปก็เข้าเหงากวน
เออแล้วก็
หวังหวังไม่มีเลย
แล้วเมฆมาวันไหนอะมาศูนย์
วันที่ 19
ที่ อ๋อ มาวันสุดท้ายเนาะ
เออวันที่18เขาก็ฉลองอยู่
อ๋อ19ฉันกำลัง โอ้ยกำลังแต่งตัวเลยเธอมาแล้ว
แต่
นั่นแหละ
เออพี่น้องนะไง
เอออะไรอะไรว้ายเฮ้ยพี่เมฆมาถึงไววะ
ไอ้แควนะไง
แวะแวะฮะเฮ้ย ไม่มาถึงไวเหรอ อ๋อ
อ๋อนะไง
อ๋อ
วันนี้พี่น้องเขาจะไปนะไง
เราจะไปธุระต่อ
เออเลย
อ่ะแล้วตอนเช้าเรามีเลยนะ
ฮะ
ตอนเช้าวันที่19เรามี ทำ EM ทำ EM
เออ
แล้วตอนบ่ายอ่ะ ไอ้ฮิต ไอ้เมฆจะหลับแล้ว
ตอนบ่าย
ตอนบ่ายจะทำเป็นสมุนไพรไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ตอนบ่ายทำสมุนไพร
แล้วเมฆแล้ว
5 เลือกแล้ว